สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พามาชม ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ชุดนี้บางต้นนะคะมีความสูงอยู่ที่เลยหนึ่งร้อยเซนขึ้นไปแล้วนะคะ ก็คือสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้ว ต้นพันธุ์ชุดนี้สมบูรณ์ค่ะแข็งแรงนะคะ สังเกตลำต้นนะคะ ลำต้นของเขาใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้ ได้จากการเพาะเมล็ดค่ะ แต่ว่าต้นแข็งแรงสมบูรณ์ รากแน่นถุงค่ะ ทยอย แทงหน่อใหม่นะคะ ตัวนี้ ออกมาข้างนอกถุงเลยค่ะ หลายๆถุงนะคะ ที่เขาแทงหน่อออกมานอกถุง อย่างเช่นถุงนี้ แทงหน่อออกมาสวยมาก ไผ่กาบแดงชุดนี้นะคะข้าวหลามกาบแดงชุดนี้เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านโนนสะเลาค่ะ ตำบลหนองตูม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจ หรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง ไผ่ซางหม่นนะคะ หรือว่าไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางสวนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางสวนไว้ด้วยค่ะ